มาออกแล้ว ขณะนี้ ขณะนี้ทองสำลิดเป็นตัวนำนิคาซิโอตัวที่สอง หวังลีโฮที่สามถัดไปเป็นมงคลประชา ที่ไปสามทองสำลิดยังเป็นตัวนำนิคาซิโอเป็นตัวที่หวังลีโฮเป็นตัวที่สองนิคาซิโอเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นมงคลประชา ที่ป้ายสิบทางตรง หวังลีโฮเป็นตัวนำทองสำริดเป็นตัวที่ คู่กับทองสำริดหวังลีโฮเป็นตัวนำคู่กับทองสำริดนิคาซิโอเป็นตัวที่สาม หวังลีโฮเป็นตัวนำนิคาซิโอเป็นตัวที่สองทองสำริดเป็นตัวที่สาม หวังลีโฮเป็นตัวนำนิคาซิโอเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งเที่ยวสุดท้าย หวังดีโฮหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที หนึ่งจุดแปดหนึ่ง วินาทีนิคาซิโอหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดศูนย์สอง วินาที หวังลีโฮหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที หนึ่งจุดแปดหนึ่ง วินาที นิคาซิโอหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดศูนย์สอง วินาทีครับ